นะครับมาพบกับผมโบ๊ทอีกครั้งนะครับกับช่องของเรานะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนี่คือมือถือเครื่องแรกที่เราจะรีวิวกันในช่องของเรานะฮะ Mi 11 Lite นะครับเพิ่งออก ที่ไทยอย่างเป็นทางการนะครับวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นเขาเปิดตัวกันไปแล้วนะฮะวันที่ 1 เมษายนเนาะ แล้วก็ผมได้โอกาสที่จะเปลี่ยนมือถือพอดีนะครับก็เลย มองหามือถือในราคาย่อมเยานะครับแล้วก็ได้ตามความต้องการของผมนะครับผม ก็ได้เจ้าตัวMi 11 Lite ตัวนี้มานะครับผม เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างผม เดี๋ยวมาดูของแถมก่อนนะครับว่าเรามีอะไรกันบ้างนะ ผมได้เจ้าMi 11เนี่ย มาจาก Banana IT นะครับผม ซึ่งเขาเป็นตัวแทนจำหน่าย เนาะรายแรกๆนะฮะ สิ่งที่ผมได้แถมมาคือ จะมี นะครับหัวชาร์จนะครับหัวชาร์จ แบบต่างๆนะครับ แล้วก็ power bank 10,000 มิลลิแอมนะครับ10,000 มิลลิแอมอาวนะฮะ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น ตัว ลำโพงบลูทูธนะครับลำโพงบลูทูธตัวนี้ ก็คืออันนี้แถมให้จากหน้าร้านนะครับผมเขาแถมให้นะครับส่วน อันหลักๆที่เขาแถมให้ คือหูฟังบลูทูธของ Mi นะครับ ยังไม่ได้นะฮะ ก็คือต้องรอนะครับผมเดี๋ยวเขาจะ ถ้าของเข้าเดี๋ยวเขาจะเอามา ให้อีกทีนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป unbox ตัวMi 11 Lite กันเลยครับMi 11 Lite มาแล้วนะครับผมกล้อง นะครับไม่มีอะไรมากมีเขียนMi 11 Lite นะครับผม ก็ด้านข้างกล่องก็จะมี detail ต่างๆนะฮะ serial เครื่องนะครับ โอเค ปึ๊บ เปิดออกมานะครับก็น่าจะเป็นกล่องคู่มือนะ กล่องคู่มือของ Xiaomi นะครับที่เจาะช่องซิมนะครับผมด้านในก็จะมี ตัว user guide นะครับ user guide แล้วก็ warranty นะครับ warranty ส่วนนี้จะเป็น หูฟัง ตัวอะแดปเตอร์นะครับ USB Type C to 3.5 นะครับเอาไว้ใส่ หูฟัง 3.5 นะครับเพราะว่าเจ้าMi 11 Lite เนี่ยไม่มี ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มาครับ แล้วก็นี่จะเป็นเคสใสที่เขาแถมมาให้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ หน้ากล่อง ตัวพระเอกของเราอยู่ด้านในเลยครับ นี่คือ Mi 11 Lite นะครับ Mi 11 Lite นะฮะ ข้างหน้าก็จะบอกรายละเอียดนะครับ Vibrant 10 bit OLED dot display นะครับผม 90 Hz นะฮะ ต่างๆ Qualcomm Snapdragon 732G นะครับผม กล้องหลัง 64 ล้านนะครับ High Resolution Triple Camera เนาะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือหน้าตาของมัน จริงๆ ด้านหลังนี่เขาจะมี Serial Number แล้วก็อะไรต่างๆ เขาก็แกะออกไป แล้วก็เอาไปทำ warranty อะไรของเขานะครับ ต่อไป โอเค มือถือเอาไว้นี่ก่อน ยังไม่แกะนะครับ มาดูส่วนข้างในกันบ้าง มีอะไร แกะออกมามีตัวหัวอะแดปเตอร์กับสาย USB นะครับ สาย USB จะเป็นUSB-C to USB-A นะฮะ ข้างในเป็นสีส้ม เก๋มากเลยเห็นไหม เก๋มาก เก๋มากนะครับ แล้วก็จะหัวอะแดปเตอร์นะครับ หัวอะแดปเตอร์ หัวอะแดปเตอร์ ชุบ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 อุ้ย ไม่ออกชุบหัวอะแดปเตอร์นะครับ ตรงนี้เป็นกระดาษนะ เหมือนเป็นกระดาษไขนะครับ หัวอะแดปเตอร์นะครับ 33 วัตต์นะครับ แถมมาให้ในกล่องเลยนะฮะ เห็นไหมนะครับ หัวอะแดปเตอร์ 33 วัตต์ ทำเห็นเดี๋ยวจะกลับหัวให้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นหัวอะแดปเตอร์ 33 วัตต์นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูครับ ก็น่าจะประมาณนี้ในกล่องนะครับ หมดแล้วนะฮะ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะฮะ แกะปั๊บปั๊บ ด้านหลังเป็นกระจกนะครับ ออก ซึ่งแบบใสมากนะครับ และที่สำคัญคือเป็นรอยง่ายมากนะฮะ ผมไปเล่นตัว sample ที่ร้านมานะครับ เอานิ้วแตะๆนิดหน่อยก็เป็นรอยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาของรุ่นนี้เนาะ แต่ว่ามันสวยไหมมันสวยมากนะฮะ ส่วนของหน้าจอติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าจอติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ นี่ก็คือ Mi 11 Lite นะฮะ มาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับผม ด้านหน้านะครับเป็นจอ dot display เนาะ ด้านข้างตรงนี้เป็นสวิตช์ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือที่เขาบอกว่าทำมาให้โค้ง รับกับ โค้งความโค้งมนของเครื่องนะครับผม ดีไซน์ทำออกมาเบานะครับ ด้านหลังมีกล้อง 3 ตัวนะครับ ด้านบนมีเป็นลำโพง นะครับ น่าจะเป็นรูลำโพงนะครับ ส่วนด้านล่างไม่มี หูฟัง 3.5 นะครับ เป็นถาดใส่ซิม แล้วก็ USB-C เป็นช่องชาร์จนะครับ USB-C แล้วก็ตัวลำโพง นะครับ ดูลำโพง โอเค มาดูถาดใส่ซิมกันบ้างนะฮะ ผมก็คือ ใส่ซิมได้ 2 ซิมนะครับ ด้านนี้เป็นซิม 1 นะครับ ด้านนี้เป็นซิม 2 แล้วก็ใส่ SD card ได้ด้วยนะ ตามนี้นี่คือถาดใส่ซิมนะ โอเค แล้วเดี๋ยวจะลองใส่ดูว่าใส่ SD card ได้ไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกันเลยนะฮะ ตัวMi 11 Lite เนี่ยจะได้เป็น Android เวอร์ชัน11 นะครับ แต่จะเป็น MIUI เวอร์ชัน12 นะครับ โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวผมขอเซตเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน part ต่อไปในการ review ต่างๆ นะจ๊ะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ อยากรู้อะไร comment ไว้ตอนนี้เลยนะครับผมเบรกเวลาให้แป๊บหนึ่ง นะครับ comment ไว้ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันช่วงต่อไปนะครับผม review เต็มๆ ด้านในเครื่องว่ามีอะไรบ้างครับ ไปเท่านี้ก่อน บ๊ายบายนะ กล้องนะครับ กล้องหลังจะเป็น3ตัวนะครับ 64 ล้านนะครับ กล้องหลัก 64 ล้านนะครับ Ultra Wide 8 ล้านนะครับ แล้วก็ Tele Macro ที่ 5 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้า จะเป็นกล้อง 16 ล้านพิกเซลนะครับ อ๋อ นี่นะครับตัวเคส ด้านในจะเป็นลักษณะด้านๆหน่อยนะครับผมอาจจะป้องกันรอยขีดข่วนเนาะ ด้านหลังก็จะเป็น ใสๆนะครับ ค่อนข้างนิ่มนะฮะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยไปมากกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันนะครับ ROV นะครับ อันนี้คือ setting ของผมนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมกันเลยว่าจะเป็นยังไงครับ เสียงนี้เปิดจากลำโพงนะฮะ ตามนี้นะครับ ความเร็วในการโหลดนะครับ ดูเลยเราดูได้เลยนะฮะว่ามันเร็วหรือไม่เร็วนะครับ อ่ะ เสร็จประมาณคนที่ 1 คนที่ 2 เลยนะ ไม่แย่ไม่แย่นะฮะ เล่นๆไปสักพักเครื่องก็อุ่นๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงว่ากับแบบร้อนจนเล่นไม่ได้นะฮะ มันก็จะอุ่นๆนิดๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกม ต่อไปมาดู refresh rate ของหน้าจอกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองที่ 60 Hz ให้ดูก่อนนะครับ มันก็ลื่นประมาณหนึ่งเลยนะฮะ โอเค นี่คือ 60 Hz นะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น 90 Hz ดู ถือว่าเนียนตากว่า พอสมควรเลยนะครับผม แต่อาจจะสู้ 120 Hz ไม่ได้นะครับ แต่ถือว่าดีกว่า 60 Hz แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวลองเทียบกันดูนะครับ ระหว่าง 60 Hz และ 90 Hz แบบ slow motion นะฮะ ชอบแบบไหนก็ลองไปตั้งกันดูนะครับ แต่ผมแนะนำตั้งเป็น 90 Hz ไปเลยนะครับ ดีครับ เนียนตาสุด ต่อไป part ต่อไปเลย มาส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ มาดูกันที่กล้องหลักกันเลยนะครับ กล้องหลักเนี่ยปกติจะถ่ายได้อยู่ที่แค่ 16 ล้านนะครับผม แต่ว่าถ้าเราจะถ่าย 64 ล้านเนี่ย เราจะต้องกดเป็นเปลี่ยนเป็น 64 ล้านนะ กล้องนะครับ skin tone นะออกแดงนิดนึงนะครับผมอัดคมอัด sharp นะครับ contrast จัดนะครับผม อันนี้คือลักษณะของกล้องหลักของ Mi 11 Lite นะครับผม ต่อไปนะครับเรื่องกล้องหลัก 64 ล้านนะครับ ตัวเนี้ยภาพเนี่ยถ่ายด้วยความละเอียด 64 ล้านนะครับผม เดี๋ยวจะทำการซูม 100% ให้ดูนะฮะ ว่าความรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็รายละเอียดออกมาชัดนะครับผมคมนะครับผม เพราะว่ามันอัด contrast เยอะครับอัด sharp เยอะอยู่ มาส่วนของกล้องกลางคืนกันบ้างนะครับ ตอนแรกอะตอนถ่ายกล้องกลางคืนในมือถืออะดูไม่ได้เลยนะครับ แต่พอมาลงบนคอมลงบน มือถืออื่นๆแล้วอะพอใช้ได้นะครับผม คือรายละเอียดตรงส่วนมืดส่วนอะไรอะมันไม่ได้ดูผิดเพี้ยนไปมากนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับกล้องกลางคืนนะฮะ ส่วนตัว lens ultra wide นะครับผมเป็นอันที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับผมมันทำได้กว้างนะครับ เก็บสีสันได้ ครบนะครับ จัดจ้านนะครับ แล้วก็ทำ HDR ได้ดีด้วย แถมยังทำกรอบ cinema ได้ด้วยนะครับผมทำให้ภาพน่าสนใจมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ lens ultra wide นะครับ ต่อไปเป็น lens tele macro นะครับผมถ่ายได้ใกล้มากๆเลยนะครับผมใกล้สุดประมาณ 5 ถึง 4 ถึง 5 เซนเนี่ยแหละครับที่ผมถ่ายนะครับผม ส่วนตัว tele ที่เป็นซูมนะครับผมนี่ก็จะเป็น 2x นะฮะแล้วก็จะค่อยๆซูมเข้าไปนะครับผม ความละเอียดก็ถือว่าไม่ดีไม่แย่นะครับผมภาพพอใช้ได้นะครับผม อันนี้ 5x นะ พอซูมเข้าไปอีก แล้วก็ต่อไปจะเป็น 10x นะครับผมการที่ lens tele macro นะครับซูมเข้าไปนะครับผมสำหรับการถ่ายภาพนิ่งก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆ เดี๋ยวเราไปว่ากันทีหลังนะครับ ต่อไปเป็นวิดีโอ test กันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ทดสอบ 4K นะฮะ 30 เฟรมกล้องหลังนะครับ ตะเดมเดินนะครับอยู่ในบ้าน ครับประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น 1080p นะครับ 60 เฟรมนะครับผม ก็เดินนะฮะเดินเดินเดินรอบบ้านนะครับ ปึ๊บโอ้นี่ พอขึ้นแสงปั๊บแน่ ถือว่าทำได้ดีนะครับ การโฟกัส โฟกัสมือนะครับโฟกัสด้านหลัง โฟกัสมือนะครับก็ไม่เลวนะครับไม่เลว นะครับ ส่วนเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมในระยะ สุดแขนนะครับ ประมาณนี้ นะครับไม่สามารถสลับกล้องหน้าหลังพร้อมกันได้นะครับแต่ว่าเราสามารถซูมได้เนาะ สามารถซูมได้นะฮะ ซูมไปซูมกลับได้นะครับผม smooth อยู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ กล้องหลังนะครับอันนี้เป็นวิดีโอกล้องหลังกล้องหลักนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดนิ่งนะครับของวิดีโอนะครับผมทำการวิ่งนะฮะ มันก็ยังนิ่งอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ Ultra Wide นะฮะ เดินรอบบ้านเหมือนเดิมนะครับผม ดูการวัดแสงนะฮะ การวัดแสงเป็นยังไงบ้าง ดีไหมความนิ่งนะครับตามนี้เลย นะครับอันนี้เดินนะฮะเดิน เดินธรรมดานะฮะเดินครับถือกล้องขึ้นลงขึ้นลงนะ โอเคการโฟกัสนะครับการโฟกัส ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับการโฟกัสก็สามารถซูมได้เหมือนกันนะฮะซูม ได้ 2x นะครับแล้วก็ย้อนกลับมาที่ 0.6 นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้อง ultra wide ครับ ส่วนอันนี้กล้อง tele macro นะครับเหมือนกันนะฮะ อาจจะไม่มีการสั่นนะครับผม มีเครื่องบิน ซูมเครื่องบินได้นะซูมเครื่องบิน ไปแล้วนะครับ กล้อง tele macro ก็จะซูมได้ถึง 6x นะฮะ แล้วก็ซูมกลับมาได้ที่ 1x นะครับผม โอเค อ๋อ แล้วก็จะเป็น 2x นะครับ กันสั่นก็ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ การโฟกัส ดีมากนะครับผม ปึ๊บ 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 รวดเร็วทันใจ นี่นะครับ ความ macro มันก็จะได้ใกล้มากนะฮะ สามารถซูมลายนิ้วมือได้ด้วย โอเค เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องกล้อง อาจจะทำคลิปแยกไปให้อีกหนึ่งคลิปนะครับผม แล้วยังไงเจอกันใน คลิป รีวิวกล้องแบบ เต็มๆนะครับผม อาจจะแยกเป็นวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะฮะ กล้องหน้า 1080p 60 เฟรมนะครับผม เป็นยังไงบ้าง นะครับ ผมก็เดินเดินเดินประมาณนี้นะครับ การเดินของผม นะครับ แดดจ้าๆเลยนะครับ จอก็ยังสว่าง อยู่นะครับ แต่ถ้าเครื่องร้อนเกินไปนะครับ มันจะลดแสงลงนะฮะ แสงจอลงนะครับ เป็นไงบ้าง นี่นะฮะ กล้องหน้าไม่สามารถซูมได้นะครับผม แล้วก็นี่คือเสียงนะครับ จาก Mi 11 Lite นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ HDR ไหม ด้านหลังอาจจะหลุดๆหน่อยๆนะฮะ โอเค แต่ว่าไม่เลวนะครับ ไม่เลวนะฮะ
โอเค ส่วนที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงนี้จะเป็น lens tele macro นะครับผมสามารถอัดวิดีโอ macro ในระยะใกล้ได้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็อัดตัวแป้นพิมพ์นะครับ ห่างจากแป้นพิมพ์แค่ประมาณ 4-5 เซนเองนะครับ ใกล้มากนะครับผมแล้วก็สามารถซูมรายละเอียดได้ เยอะไปหมดเลยนะครับผม นี่สามารถดู รายละเอียดตรง LED บนจอนะครับ ตัวพิกเซลบนจอโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้แบบชัดมากนะครับ แต่ว่า โอ้มันทำได้ดีมากเลยนะครับ lens tele macro ของเจ้า Mi 11 Lite ตัวนี้นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไป โอเคนะครับ ก็มาถึงการสรุปกันแล้วนะครับ ว่าเจ้า Mi 11 Lite ตัวนี้นะครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับ เจ้า Mi 11 Lite เนี่ยก็ราคา 8,990 บาทนะครับผมถ้าซื้อตั้งแต่วันที่ 5 จนถึง 18 เมษายนนี้นะครับ ก็จะได้ของแถมเป็น Mi True Wireless นะครับ
นะครับ earbud
รุ่น Basic 2 นะฮะ ราคา 990 บาทไปให้เลยนะครับผม
ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผม การใช้งานเบื้องต้นที่ผมลองมานะครับ กับเจ้า Snapdragon 732G นะฮะ Social Network ต่างๆนะครับ Facebook IG นะครับทำงานได้ไหลลื่นดีนะฮะ แล้วก็ การใช้งานTwitter การใช้งาน Social Network ครับ ตอบ Message ตอบ LINE อะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทำได้ไหลลื่นมากนะครับผม เรื่องกล้องถ่ายรูปนะครับ ผมจะชอบ Ultra Wide ที่สุดนะครับผม รองมาก็จะเป็น lens tele macro นะครับผม แล้วก็กล้องหลักนะครับ แต่ถามว่ามันแย่กล้องหลักมันแย่ไหมมันไม่ได้แย่นะครับผม ด้วย skin tone แล้วก็ ความจัดของสีนะครับ contrast ค่อนข้างเยอะนะครับ จะออกแล้วก็สี skin tone จะออกโทนแดงนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Mi 11 Lite ตัวนี้นะครับ แล้วก็การสแกนนะครับ สแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะครับทำได้ค่อนข้างไวนะฮะ ผมเป็นคนถนัดซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นการสแกนผมจะไม่ได้ใช้นิ้วโป้งนะครับ ผมใช้นิ้วกลางนะครับ เวลาแตะ ก็ อาจจะมีบางครั้งที่มันไม่ unlock ให้บ้างนะครับ แต่ ความเร็วในการ unlock ก็ ถือว่า ไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วนะครับ ไม่ได้เร็วมากนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เรื่องเสียงลำโพง ถือว่าดังดีใช้ได้นะครับผมเทียบจากอะไรคือเข้าห้องน้ำอาบน้ำเปิดเพลงเปิดมือถือไว้ฟังเพลงแล้วสามารถได้ยินเสียงเพลงได้ชัดเจนนะครับ ถือว่าผมสำหรับผมถือว่าโอเค นะครับ โอ้ข้ามกล้องวิดีโอไปนะครับ เรื่องกล้องวิดีโอ กล้องหน้ากล้องหลัง ใช้ได้ครับ กล้องหน้าเสียอยู่อย่างเดียวก็คือ กันสั่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กล้องหลัง ส่วนกล้องหลังที่เป็นกล้องหลักอ่ะ ถ้าไม่ได้เปิดโหมดนิ่งอะครับ ภาพค่อนข้างจะสั่นเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดโหมดนิ่งแล้วอ่ะ ภาพวิดีโอกล้องหลักก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ สามารถถ่ายได้ 4K นะครับ 30 เฟรมนะครับผม แล้วก็ 1080p 60 เฟรมนะครับ ถือว่าลื่นไหล ได้ดีเลยนะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Mi 11 Lite นะครับผม มือถือ ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับของ Xiaomi นะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ 8,990 บาท 8,999 บาทนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อได้ตามช็อป ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายถ้ามีใครอยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับเจ้า Mi 11 Lite บอกผมมาในใต้ comment ได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิป รีวิว
Camera อย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับผม อีกคลิปหนึ่งนะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับอ๋อ มีอีกหนึ่งอย่างที่จะบอกก็คือว่ากล้องหลักสามารถถ่ายเป็นไฟล์ RAW ได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวจะเอาไฟล์ RAW ไปลอง test ในคลิปถัดไปนะฮะ ส่วน ถ้าใครอยากจะได้เจ้าตัวMi 11 Lite เครื่องนี้นะครับผม ติดตาม Facebook ของเราติดตาม YouTube ของเรานะครับผมถ้าผมใช้แล้วไม่ถูกใจนะครับอาจจะปล่อยต่อก็ได้นะฮะยังไงฝากด้วยนะครับช่องเรายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ